เพื่อแก้ปัญหาไข่ไก่ขาดแคลนตั้งแต่เดือนนี้ไต้หวันเปิดให้นำเข้าไข่ไก่จาก 8 ประเทศ โดยไทยส่งออกไข่สดไปไต้หวันครั้งแรก โดยไข่ล็อตแรกมีจำนวน 325,000 ฟอง มูลค่า 1,500,000 บาท หรือประมาณ 1,320,000 เหรียญไต้หวัน ขณะที่สื่อไทยเปิดเผยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนว่าเจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝ่ายได้พบปะกันเพื่อยืนยันเรื่องการนำเข้าและส่งออก
สมควรรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่า ไต้หวันอนุมัติให้นำเข้าไข่ไก่สดจากไทยเป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ของไทย ที่มีตลาดใหม่เพิ่มเติม
ไต้หวันประสบภาวะขาดแคลนไข่ไก่ทำให้ไทยมองเห็นโอกาสในการสร้างตลาดใหม่
ขาดแคลนไข่ไก่สด เนื่องด้วยการระบาดของไข้หวัดนก
โดยหวังว่าปีนี้จะสามารถส่งออกไข่ไก่ไปไต้หวันได้ 50 ล้านฟอง
รวมทั้งต้นทุนการผลิตปรับสูงขึ้น
ไข่ไก่ล็อตนี้ราคาจากฟาร์มตกอยู่ที่ฟองละ 4 เหรียญไต้หวัน เมื่อนำเข้าไต้หวันต้องบวกต้นทุนค่าขนส่งและการดำเนินการอีก ทั้งนี้คณะกรรมการเกษตรไต้หวันเผยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนต่างและกระจายสู่ตลาดในราคาปกติ ด้านผู้ประกอบการในไต้หวันเผยว่าไม่กังวลไข่นำเข้าจะกระทบต่อราคาขายไข่ไก่ในประเทศ เพราะปัญหาขาดแคลนไข่ไก่ทำให้มีการโกงราคาตามอำเภอใจมานานแล้ว
这个遐大著来补一寡，算较袂逐个抢抢啊厉害。
ไข่ไก่ล็อตแรกจากไทยจะส่งออกผ่านทางเรือคาดการว่าถึงไต้หวันสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้เลี้ยงไข่ไก่ในไต้หวันเผยว่าสถานการณ์ขาดแคลนไข่ไก่อาจรุนแรงกว่าที่ภาครัฐประเมิน อาทิตย์หน้าจะปรับราคาไข่ไก่ขึ้นอีกหรือไม่ คณะกรรมการเกษตรเผยว่าจะต้องจัดประชุมหารือต่อไป หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ธนาคารกลางไต้หวันก็ปรับขึ้น 0.125% เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 5 นับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว โดยดอกเบี้ยสะสมเพิ่มขึ้น 0.75% ทำให้อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันของธนาคารกลางไต้หวันอยู่ที่ 1.875% สูงสุดในรอบ 8 ปีเนื่องจากค่าใช้จ่ายภาคบริการที่เพิ่มสูงขึ้นหลังยุคโควิดและในช่วงที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในหลายประเทศทั่วโลก ส่งผลให้ราคาอาหารในประเทศและค่าไฟต่างพุ่งสูงขึ้น ธนาคารกลางไต้หวันจึงปรับขึ้นตัวเลขคาดการณ์อัตราการเติบโตประจำปีของ CPI และ Core CPI ในปีนี้อยู่ที่ 2.09% ซึ่งยังคงสูงกว่าแนวเตือนเงินเฟ้อ 2% นอกจากนี้ยังปรับลดประมาณการเศรษฐกิจปีพุทธศักราช 2566 เหลือ 2.21% ธนาคารกลางไต้หวันเผยว่าจะใช้นโยบายการเงินแบบยืดหยุ่นอนาคตจะคุมเข้มต่อเนื่องหรือไม่ ต้องพิจารณาจากผลดำเนินงานของนโยบายการเงินแบบยืดหยุ่นในประเทศ ผลกระทบจากแนวโน้มนโยบายการเงินของประเทศเศรษฐกิจหลัก และผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาจากวิกฤตธนาคารในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเพื่อพิจารณาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ นางอู่แรงงานหญิงชาวเวียดนามเดิมทีทำงานในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ต่อมาฝ่าฝืนกฎหมายการจ้างงานแอบไปทำงานในร้านคาราโอเกะและแอบขายยาเสพติดให้กับแรงงานต่างชาติถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไถจงจับกุมข้อหาครอบครองซองกาแฟผสมยาเสพติดตำรวจตั้งข้อสงสัยว่ายาเสพติดนี้ได้มาจากเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ
该越南籍移工手持红白塑胶袋，内装有57包毒品咖啡包，正准备外出前往交易。经查，该移工平日在卡拉 OK 店拓展客户拉业绩，掩人耳目，实际却从事贩卖毒品。
ตำรวจนครไถจงเริ่มปฏิบัติการตรวจค้นยาเสพติดวันที่ 6 มีนาคมในเวลาเพียง 2 สัปดาห์ สามารถจับกุมคดียาเสพติดได้ 167 คดี ยึดยาเสพติดได้กว่า 100 กิโลกรัม ยังตรวจยึดต้นกัญชาได้ 16 ต้น ซองกาแฟใส่ยาเสพติด 4,080 ซอง นอกจากนี้ยังตรวจพบผู้ต้องสงสัยขายกัญชาในร้านขายหมากอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายอีกด้วย
我遮欲几千包了吼。
ตำรวจเผยว่าคดีเหล่านี้เกี่ยวข้องกับทั้งด้านการผลิตการขนส่งและการค้ายาเสพติดประเภทที่ 2 และ 3 มีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า 7 ปี และถูกปรับไม่เกิน 15 ล้านเหรียญไต้หวัน ทั้งนี้จะดำเนินการสืบสวนเพื่อกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไป รถสีดำจอดอยู่หน้าธนาคาร หนุ่มฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งลงจากรถบุกไปเปิดประตูรถสีขาวชิงเงินสดที่อยู่ในรถแล้วบึ่งหนีขึ้นทางด่วน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 23 มีนาคม กรุงไทเปเกิดคดีโจรกรรมครั้งใหญ่ หญิงรายหนึ่งแซ่เย่ไปถอนเงินที่ธนาคารคาเท่ยูไนเต็ดสาขาหนันกังจำนวน 5 ล้านเหรียญไต้หวัน จากนั้นไปที่ธนาคารสาขาในหูเพื่อถอนเงินอีก 1,950,000 เหรียญไต้หวัน หลังจากถอนเงินเสร็จเดินมาที่รถถูกชาย 4 คนฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าและชิงเงิน 5 ล้านเหรียญที่อยู่บนรถไป
他在上车的过程当中被用辣椒水袭击，然后抢走了其中的500万。
ผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 รายหลบหนีด้วยรถยนต์ตำรวจขับรถไล่ล่าไปจนถึงถนนไถเอ้อปิง กิโลเมตรที่ 19 ในเขตซวงซีนครนิวไทเป สามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยและล็อกกุญแจมือ ถึงแม้ผู้ต้องสงสัยจะสารภาพว่าไม่รู้จักผู้เสียหาย แต่ตำรวจพบว่าพวกเขาดักซุ่มอยู่นอกธนาคารก่อนลงมือเกิดเหตุ คดีนี้เต็มไปด้วยความน่าสงสัย ทางตำรวจจะสอบสวนขยายผลต่อไป โดยผู้ต้องสงสัยจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในข้อหาปล้นทรัพย์